พิกัดข่าวชวนคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับว่าที่ผู้นำคนใหม่คนที่ 45 ของสหรัฐ เปิดประวัติเส้นทางก่อนเข้าสู่ทำเนียบขาวของโดนัลด์ ทรัมป์ติดตามในรายงานพิเศษค่ะ
หากพูดถึงชื่อโดนัลด์ ทรัมป์ผู้ซึ่งกำลังกลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 ชาวอเมริกันแทบทุกคนย่อมรู้จักเขาเป็นอย่างดี ในฐานะมหาเศรษฐีฝีปากกล้า พร้อมบุคลิกไม่เหมือนใคร และคร่ำหวอดในแวดวงธุรกิจมานานหลายปี นายทรัมป์วัย 70 ปี มีชื่อจริงว่าโดนัลด์ จอห์น ทรัมป์เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2489 และได้ชื่อว่าเป็นนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล โดยเป็น CEO ของบริษัท Trump Organization ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐ และเป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวน 5 คนของนายเฟร็ด ทรัมป์เศรษฐีผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในนครนิวยอร์ก มหาเศรษฐีชื่อดังรายนี้เป็นผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงในรายการเรียลิตี้โชว์ทางช่อง NBC ชื่อ Apprentice ที่เขารับตำแหน่งพิธีกรและผู้อำนวยการสร้าง นอกจากนี้เขายังได้ชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีที่ใช้ชีวิตหรูหราและเป็นคนพูดจาโผงผาง เรื่องความมั่งคั่งนายทรัมป์ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะเขามีชื่อติดอันดับที่ 156 ในทำเนียบบุคคลร่ำรวยที่สุดในสหรัฐของนิตยสารฟอร์บส์โดยมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ 3,700 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 125,000 ล้านบาท นายทรัมป์เป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่มีสีสันที่สุดคนหนึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศลงสมัครเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว และกลายเป็นข่าวดังบนหน้าสื่อ ทั้งบุคลิกที่ดูโผงผาง และนโยบายสุดโต่งที่ออกมาเป็นระยะ เช่นนโยบายจะสร้างกำแพงเพื่อกั้นเม็กซิโกกับสหรัฐ เพื่อไม่ให้แรงงานจากเม็กซิโกเข้ามาที่สหรัฐ นโยบายที่บอกว่าจะให้อเมริกันชนพกปืนได้อย่างถูกกฎหมาย และการห้ามคนมุสลิมเข้าประเทศเพื่อป้องกันการก่อการร้าย โดยนโยบายเหล่านี้เองทำให้นายทรัมป์ได้ใจชาวอเมริกันผิวขาวส่วนใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับโพลสำรวจผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งที่พบว่ากว่า 52% ต่างลงคะแนนให้นายทรัมป์ แต่ขณะที่ชาวอเมริกันเชื้อสายละตินหรือฮิสแปนิกที่ไม่พอใจกับนโยบายนี้ต่างเทคะแนนให้นางคลินตันกว่า 70% ขณะที่นโยบายบริหารเศรษฐกิจของนายทรัมป์ที่เคยลั่นวาจาอย่างหนักแน่นทำให้สื่อหลายสำนักวิเคราะห์ว่าสหรัฐอาจจะกลับไปเป็นเหมือนช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่บริหารโดดเดี่ยวไม่พึ่งพาใครนำการลงทุนจากต่างประเทศกลับมาประเทศตัวเองเพื่อสร้างงานให้คนในประเทศ อย่างไรก็ตามตลอดการหาเสียงโพลทุกสำนักต่างให้นายทรัมป์มีคะแนนตามหลังนางฮิลลารีคลินตันคู่แข่งตัวเต็งจากพรรคเดโมแครตมาโดยตลอดแต่ในท้ายที่สุดผู้ชายที่ถูกมองว่าเพี้ยนและบ้าดีเดือดคนนี้กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐต่อจากประธานาธิบดีบารักโอบามาที่จะหมดวาระในเดือนมกราคมปีหน้า นับจากนี้ไปอีก 4 ปีนายทรัมป์จะสร้างสีสันอะไรให้กับสหรัฐและโลกใบนี้บ้าง คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป
ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐนะคะก็จะเข้าพิธีสาบานตนวันที่
ค่ะ
20 มกราคม 2560 นะคะ แต่ว่าจากที่ไปอัปเดต status ล่าสุดไปดูในโซเชียลของโดนัลด์
ค่ะ
ทรัมป์ทั้ง Twitter Facebook นะคะ ตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วว่าเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอจับตาดูนะคะว่านโยบายที่เขาประกาศเอาไว้เนี่ยจะทำได้จริงๆหรือเปล่านะคะแล้วก็จะถูกใจคนอเมริกันจริงๆหรือเปล่าค่ะ